หนึ่งร้อย ตามุ่งหน้าสู่ Heroic อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ หลังจากที่เราเริ่มเจอคน ผมเลยคิดว่าเราน่าจะเปลี่ยนจากแผนที่เสบียง มาเป็นตาล่าสังหารแทนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากเสริมกระเป๋ามาเป็นนาฬิกาด้วยนะครับ จากนั้นก็มาเริ่มตาแรกของวันนี้ ต่อเนื่องกันจากคลิปก่อน ตานี้เป็นตาที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ในตานี้ผมได้เลือกลงมาที่ Peak และในระหว่างที่ผมฟาร์มปืนอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงคนใกล้ๆบ้านครับ ผมเลยเลือกที่จะแปลงร่างรอ และก็ดูเหมือนว่าเขาจะเข้ามาในบ้านของเราด้วย เขาได้เลือกกระโดดเข้ามาทางหน้าต่างนะครับ ส่วนผมก็ยิงเข้าไปเต็มๆ แต่ก็มีพลาดบ้างครับที่ยิงไม่โดน จึงทำให้เขานั้นหนีรอดไปได้ ในตอนแรกผมคิดจะตามไปนะครับ แต่ผมรู้ว่ายังไงเขาต้องสับขาหลอกผมแน่ๆ แล้ววนกลับมาที่หน้าบ้าน แล้วก็มีคนยิงมาจากบ้านอีกหลังหนึ่งทำให้ศัตรูที่ผมตามตัวอยู่นั้นโดนเขาจัดการนะครับ และผมนั้นรู้ตัวว่าผมอาจจะเป็นรายต่อไป ผมเลยรีบวิ่งขึ้นบ้านหาที่หลบ แล้วก็ซุ่มรอดูอยู่สักพักครับ จนเขานั้นวิ่งมาเก็บศพศัตรูที่เขายิงไว้ และเขานั้นก็วิ่งเข้ามาในบ้านของผมต่อ ผมเลยต้องนั่งเงียบๆและเตรียมปืนไว้ครับ จนในที่สุดนั้นเขาก็ขึ้นมาบนบ้าน ซึ่งผมได้คิดไว้อยู่แล้วว่าเขาจะขึ้นมา และดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้ว่ามีคนอยู่บนบ้านหลังนี้นะครับ มันเลยทำให้เขานั้นไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อน และก็โดนผมจัดการไป แต่ก็ต้องบอกว่าของในตาล่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่มีแม้แต่กระเป๋า เกราะหรือหมวก ส่วนกระเป๋าสามที่ผมได้นะครับ ก็ได้มาจากศพไม่ได้จากตาล่านะครับ ผมได้ฟาร์มบ้านบริเวณใกล้ๆนั้นทั้งบ้านฟาร์ม และก็บ้านหลังคารั่วนะครับ และผมก็ได้ฟาร์มยาวลงมาจนถึงข้างล่าง Peak และก็คิดไว้ว่าจะไปแลกของอยู่พอดีครับ แต่ก็เจอเข้ากับคนที่เพิ่งจะแลกของมาเหมือนกัน ผมเลยได้กระหน่ำรัวกระสุนใส่เขา จนเขาถึงกับตั้ง ice wall แต่ดูเหมือนว่าเขาจะตั้ง ice wall ผิดฝั่งนะครับ <laughs> มึงตั้งผิดฝั่งนะเพื่อน แล้วผมนั้นก็ได้เก็บของเขาแต่ดูเหมือนว่าของเขานั้นจะไม่ค่อยมีนะครับ ผมได้ตั้งใจไว้ว่าจะไปแลกของต่อ แต่ก็มีศัตรูนั้นวิ่งผ่านหน้าผมไปคนหนึ่ง ผมเลยพยายามซุ่มดูก่อน แต่ก็ไม่เจอวี่แววของเขาเลย เลยทำให้ผมนั้นตัดสินใจวิ่งไปดูครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะหนีไปแล้วครับ ผมได้วิ่งลงไปเช็คดูที่โคตตัวเผื่อว่าเขานั้นจะยังไปไม่ไกล แต่ก็ไม่มีวี่แวว เลยทำให้ผมนั้นกลับมาแลกของที่ตู้ก่อน ผมได้แลก scope สี่เกราะสามและก็ได้แลก ice wall มาอีกสามลูกครับ และเหรียญเราก็หมดแล้วด้วย จากนั้นผมก็ได้กลับมาที่ Peak และก็ได้พบว่ามีที่อัพวงด้วยนะครับ แต่ผมนั้นยังจะไม่อัพตอนนี้ และเลือกที่จะหาที่ซ่อนตัวแคมป์ก่อน ผมเลยได้หลบเข้าไปที่หลังกล่อง และสำหรับสายแคมป์ก็จะรู้กันดีว่าตรงนี้นั้น พอที่จะแคมป์และซ่อนตัวได้ พอรู้ว่าวงต่อไปนั้นผมยังอยู่ในวง ผมเลยรีบมาเช็ควงเพื่อยืนยันอีกที ว่าวงต่อไปนั้นผมจะยังอยู่หรือเปล่า สรุปแล้วก็คืออยู่นะครับแต่ผมก็เห็น airdrop บริเวณใกล้ๆ ผมเลยไปเช็คดูก่อน แล้วก็ได้เกราะสี่มา แถม airdrop นั้นก็ยัง drop ใกล้ๆกันอีกกล่องด้วยครับ แต่พอเข้าไปเช็คดูก็ไม่มีอะไรที่ผมต้องการเลยครับ และผมนั้นก็ได้มานั่งแอบต่อ และผมก็รู้ว่ามีคนอยู่ใกล้ๆผมนะครับ เพราะว่าโดรนนั้นเปิดตำแหน่งเขา พร้อมทั้งเปิดตำแหน่งผมด้วย แต่เขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่กล้าเข้ามา แต่อยู่ดีๆนั้นใน minimap ก็มีคนเรียก airdrop นะครับ ซึ่งผมคิดว่าคงไม่ได้เรียกปกติข้างล่างแน่นอน เพราะว่ามันใกล้ป้ายโฆษณาจนเกินไป ผมได้ส่องดูก็พบว่ามีคนแคมป์อยู่ข้างบนป้ายโฆษณาครับ แต่เขานั้นก็ไม่ยอมโผล่ออกมา เพราะในช่วงเวลาแบบนี้แล้วนั้น มันน่าจะอันตรายที่สุดสำหรับเขานะครับ จนเวลาผ่านไปไม่นาน airdrop ก็หล่นลงมา และเขานั้นก็เริ่มคลานเพื่อที่จะไปเก็บของใน airdrop นะครับ แต่ผมนั้นก็ไม่สามารถยิงเขาได้ จนในที่สุดวงต่อไปนั้นก็ไม่ได้อยู่กับเขา มันเลยทำให้ผมนั้นรอแค่เวลาอีกแค่ไม่นานสามสิบวินาทีวงก็บีบครับนั่นหมายความว่าเขานั้นก็ต้องเข้าวงเหมือนกันผ่านไปสิบห้าวินาทีดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มขยับเขยื้อนและเขาก็กระโดดลงมาครับผมที่ดักรออยู่แล้วนั้นก็รีบกระโดดออกมาเพื่อจัดการไม่งั้นคนอื่นต้องจัดการไว้ก่อนแน่ๆครับและตอนนี้คนก็เหลืออีกแค่สามคนและวงมันก็ได้แคบมากๆผมเลยได้ใช้โดรนเปิดตำแหน่งและก็พบว่ามีคนอยู่ในวงหนึ่งคนและนอกจากนั้นก็ยังมีคนอยู่ขวามืออีกหนึ่งคนนะครับและพอหลังจากวงบีบมาผมก็รีบเข้าวงทันทีโดยที่ตอนนี้เราต้องระวังซ้ายกับขวาไว้ครับขวาเหมือนจะอยู่ใต้เนินส่วนซ้ายนั้นก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ในบ้านครับซึ่งมันพอจะอยู่ได้นิดนึงแต่ว่าผมนั้นก็ใช้มุมหน้าต่างยิงเขาจนในที่สุดเขาก็วิ่งออกมาครับและผมก็ได้โผล่ออกไปยิงจนรอบนี้เขาได้สวนกลับมาแต่ผมก็ได้ตั้ง ice wall ทันครับและดูเหมือนว่าที่เขาโผล่มายิงอย่างนั้นเพราะว่าเขามี skill โคโน่ครับและทางด้านขวานั่นเองก็พยายามที่เจาะ ice wall ผมแต่ผมนั้นก็ตอบโต้กลับได้ยากเหมือนกันเพราะว่าส่วนที่เขาโผล่ขึ้นมามีไม่เยอะครับแต่ในที่สุดเขาก็พลาดจนได้เขาสามารถเจาะ ice wall ผมได้แต่เขาไม่รอดนะครับผมจัดการฝั่งขวาได้ผมเลยรีบวิ่งหาตำแหน่งที่เป็นเหมือนที่กำบังทำให้ผมนั้นไม่ต้องเปลือง ice wall เยอะพร้อมทางตอนนี้ผมก็อยู่ในวงอีกด้วยและอีกอย่างตอนนี้คนก็เหลือแค่คนเดียวครับและมันพอจะเดาไม่ยากว่าอีกคนนั้นอยู่บริเวณใต้เนินนะครับดูเหมือนว่าเขาจะสนใจ ice wall ของผมแต่เขายังไม่รู้ว่าผมอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าผมนั้นใส่ที่เก็บเสียงไว้แต่แล้วเขาก็ตั้ง ice wall ดันเข้ามาพร้อมทั้งโยนระเบิดมารัวๆผมเลยไม่มีทางเลือกรีบวิ่งเข้าไปเพื่อจะหลบระเบิดของเขาและผมกับเขานั้นก็ได้ปะทะกันจนได้เขามีลูกซองนะครับส่วนผมนั้นใช้เป็น ยู เอ็ม พี เขาได้วิ่งมาทางด้านซ้ายและยิงผมตั้ง ice wall จากนั้นผมได้แปลงร่างและผมนั้นก็เข้าใจผิดนึกว่าเขาแปลงร่างด้วยครับผมเลยยิงไปที่พุ่มไม้เต็มๆทำให้เสียทั้งกระสุนและเสียจังหวะแถม ice wall ผมก็ยังหมดอีกด้วยครับทำให้ผมแพ้ไปในตานี้แต่ rank ของเรานั้นก็บวกถึงแปดสิบแต้มนะครับเพราะว่านี่คือตาแรกของวันด้วยบวกกับ rank ที่ไม่สูงมากด้วยครับและเราก็ได้อันดับที่สองพร้อมทั้ง up level เป็นยี่สิบหกและได้ของรางวัลไปยี่สิบห้าทองครับซึ่งมันน้อยมากๆครับเอาไปทำอะไรไม่ได้เลยและมาต่อกันในตาที่ยี่สิบสองครับในตานี้ดูเหมือนว่าจะมีคนโดดพร้อมกันกับผมมาหนึ่งคนแล้วก็ลงบริเวณใกล้ๆผมด้วยมันเลยทำให้ผมรีบกว่าปกติที่จะฟาร์มปืนครับและผมก็คิดว่าเขาน่าจะอยู่ข้างบนนี่แหละไม่งั้นก็ต้องอยู่บ้านหลังข้างๆหรือว่าจะไปเปิดกล่องแต่ผมนั้นก็ไม่เจอเขานะครับแต่พอผมนั้นจะลงไปจากบ้านฟาร์มที่อื่นต่อก็เจอเข้ากับอะไรบางอย่างครับ โอ้เนียน <laughs> เนียน <laughs> เนียนเหรอ <laughs> ผีกองกอยมึงเนียนเหรอ <laughs> เนียนใช่ไหม เนียนเนียนแล้วพอหลังจากจัดการเขาแล้วนั้นผมก็ได้เจอศัตรูอีกคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเห็นตำแหน่งของผมแล้วด้วยมันเลยทำให้ผมยิงสกัดเขาไปก่อนครับแต่ต่างคนนั้นก็ต่างอยู่ในบ้านผมเลยแปลงร่างเป็นพุ่มไม้แล้วก็ไปเก็บตาล่างของผมที่ผมยิงได้ครับอย่างดีสุดผมก็ได้แค่หมวกสองซึ่งผมมองว่าแผนที่เสบียงนั้นยังดีกว่าอีกแต่แผนที่เสบียงนั้นเลือกที่จะลงไม่ได้ครับต้องเป็นการสุ่มเท่านั้นและผมก็ได้ไปเปิดกล่องใกล้ๆก็ได้เป็นเกราะสามมานะครับหลังจากนั้นผมก็ได้คิดว่าจะเข้าเมืองไปฟาร์มต่อแต่ก็โดนคนที่มาจากไหนไม่รู้ยิงครับผมได้ใช้ยางเด้งขึ้นไปบนหลังคาเพื่อแก้สถานการณ์และรอดไปก่อนโชคดีที่เขานั้นไม่ตามผมขึ้นมาผมเลยแอบอยู่บนหลังคาสักพักหนึ่งครับจนเขานั้นคิดว่าผมหนีไปแล้วแล้ววิ่งออกมาจากบ้านทำให้ผมได้โอกาสยิงเข้าไปรัวๆแต่เขาก็ยังไม่เห็นตำแหน่งที่ชัดเจนของผมนะครับผมเลยสามารถจัดการเข้าไปได้ และหลังจากนั้นเพื่อความปลอดภัย ผมได้เข้าไปเก็บศพในบ้านแทน เพื่อหลีกเลี่ยงที่โล่งนั่นเองนะครับ และผมก็ได้ฟาร์มที่คาตูลิติวาสักพัก จากนั้นก็มาแลกของนะครับ อย่างเดียวที่ผมแลกเลยคือ ice wall เพราะว่าตอนนี้เกราะหรือว่ากระเป๋าผมมีแล้วนะครับ ฟาร์มที่คาตูลิติวาเสร็จ ผมก็ได้ใช้เครื่องดีดดีไปที่หอดูดาว แต่พอมาถึงปุ๊บ ผมก็ได้เจอเข้ากับศัตรูที่เหมือนจะแปลงร่างหนีอะไรมาสักอย่าง และแน่นอนว่าศัตรูนั้นต้องมีมากกว่าสองคนแน่ๆครับ ผมเลยคิดอะไรบางอย่างออก แทนที่ผมนั้นจะตกเป็นเป้า ผมได้ดีดไปที่สุสาน จากนั้นก็ใช้เครื่องดีดดีขึ้นมาที่หอดูดาวอีกที จึงทำให้ผมนั้นได้ตำแหน่งที่ดี และตอนนี้ก็มีคนอยู่ข้างล่างจริง ๆด้วยครับ และก็มีถึงสองคนตามที่ผมคิดไว้ ผมไม่กล้าที่ยิงใครคนใดคนหนึ่งก่อนเลยนะครับ เพราะถ้าหากยิงอีกคนหนึ่งอีกคนก็จะยิงผมแน่ๆ ผมได้เฝ้าดูสถานการณ์อยู่สักพัก จนเสื้อขาวนั้นมายิงเขาตายนะครับ ยิงเขาตายยังไม่พอแถมยังหัวเราะใส่เขาด้วย จนผมนั้นก็ทนไม่ไหวครับ เลยตัดสินใจยิงเพราะว่าตอนนี้เหลือคนเดียวแล้ว แต่ว่าเขานั้นก็วิ่งหลบได้ทันพอดี และเขาก็ได้มาเก็บศพที่เขายิงครับ ผมเลยโยนระเบิดไปรัวๆ แต่ดูเหมือนว่ามันจะทำอะไรเขาไม่ได้เลย ผมเลยทำการเจาะ ice wall แต่ผมก็ไม่เจอเขา รู้ตัวอีกทีเขาก็วิ่งไปจนถึงสะพานแล้วครับ หลังจากนั้นยังไม่พอยังมีคนดีดออกมานอกวงอีกด้วย มันทำให้ผมนั้นไม่ทันได้ตั้งตัว แต่โชคดีที่ผมยังตั้ง ice wall ได้ทัน แถมเขาก็ยังเปิดโครโน ในระหว่างที่ผมปั๊มยาเขาก็รีบลงมาครับ ผมเลยได้ตัดสินใจว่าจะไม่สู้นอกวง และก็รีบดีดเข้าวงไปดีกว่าครับ ผมพยายามมองดูว่าเขาจะดีดตามมาไหม แต่เขาก็ไม่ได้ดีดตามมานะครับ และผมก็เข้าไปจนถึงในวง เพื่อที่จะหาตำแหน่ง และก็คอยสังเกตด้านหลังอยู่ตลอดเวลา แต่ผมก็เจอเขากับคนที่อยู่ด้านหน้าของผม ที่ดูเหมือนว่าเขาน่าจะวิ่งไปเก็บ airdrop ผมได้ตามไล่ยิงหลังเขาอยู่สักพักครับ เขาก็ได้เปิดโคโน แถมก็ยังตั้ง ice wall อีกด้วยทำให้ผมนั้นไม่มีทางเลือกวิ่งอ้อมไป แต่ก็ไม่เจอเขาแล้วนะครับ ผมเลยขยับเข้าไปดูใกล้ๆอีก แล้วผมก็มั่นใจว่าเขาน่าจะอยู่หลังกล่อง airdrop แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้อยู่นะครับ ผมก็คิดว่าผมจะเก็บ airdrop และเข้าวง แต่ว่าเขานั้นก็อยู่หลัง airdrop ตามที่ผมคิดไว้ เขาได้ทำการโยนระเบิดใส่ผมนะครับทำให้เลือดของผมเหลือน้อยมากๆ จากนั้นผมก็แปลงร่าง แต่มันก็ไม่ทันแล้วครับ ผมได้ตัดสินใจพลาดไปในตานี้ครับ แต่ก็ยังโชคดีที่ rank เราไม่ลบ แต้ม rank บวก สามสิบ นะครับ เพราะว่าเรานั้นได้อันดับที่ สิบห้า แล้วมาต่อกันในตาที่ ยี่สิบสาม นะครับ ในตานี้นั้นผมได้เลือกลงที่โรงงาน แต่ก็มีคนที่ดูเหมือนมันจะลงไปก่อน แต่ว่าเขาไม่ได้ลงที่พื้นนะครับ เหมือนเขาจะลงไปแคมป์ ผมเลยสามารถเลือกที่ลงใกล้ๆได้ โดยที่ผมนั้นปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมได้ฟาร์มบริเวณใกล้ๆนี้ไม่นาน แต่ก็ไม่ได้ปืนไกลเลยครับ ได้แค่ลูกซอง และผมนั้นก็มาฟาร์มต่อในบ้านเล็กๆ แล้วก็เจอเข้ากับที่อวงครับ พร้อมทั้งเหรียญอีกสามเหรียญ ส่วนที่อวงนั้นผมยังไม่ใช้ เพราะว่าใช้ไปตอนนี้ยังไงก็ไม่เกิดผลอะไร เดี๋ยวเก็บเอาไว้ใช้ที่หลังครับ ผมได้ไปฟาร์มต่อที่ป้อม แล้วก็ได้ปืนไกล เอ เอ็น เก้าสิบสี่ มาหนึ่งกระบอกครับ ผมได้เลือกที่จะไปส่องดู เพื่อว่าผมจะเห็นเขานะครับ แต่ว่าผมนั้นก็ไม่สามารถเห็นเขาได้ ทั้งเหยียบหินกระโดดดูก็ยังไม่เห็นตัวเขานะครับ ผมเลยตัดสินใจที่จะปล่อยเขาแคมป์ไปดีกว่า และตอนนี้นั้นก็มีคนยิงกันอยู่บริเวณใกล้ๆผม ผมได้เดินมาบริเวณใกล้ๆตรงจุดที่ยิงกัน และในระหว่างที่กินเห็ดอยู่นั้นครับ ก็มีคนกระโดดลงมาจากบ้าน เลยทำให้ผมนั้นใช้โอกาสนี้คว้าลูกซองมายิงเขาครับ แต่ว่าเขานั้นพยายามที่จะวิ่งหนีแล้วย่อเป็นเพื่อนกับผม ผมเลยมองว่ามันเป็นอันตรายเกินไปที่เป็นเพื่อนกับเขา เพราะผมนั้นก็เล่นแบบโซโล่นะครับ ถ้าตายก็ตายเลย มันเลยเสี่ยงหน่อยที่จะมีเพื่อนนะครับ แต่นอกจากนั้นก็ยังมีศัตรูอีกคนหนึ่งที่ตามเขามาติดๆ และเป็นผมที่ตกเป็นเป้าหมายต่อไปครับ แต่ว่าผมนั้นก็รีบหลีกเลี่ยงที่โล่งและวิ่งมาหาที่หลบดีกว่า แต่โชคดีที่เดินมาเจอเขากับเกาะสามทำให้ผมนั้นมั่นใจขึ้น ผมเลยตัดสินใจที่วิ่งออกมาเก็บศพตาล่าที่ผมมีนะครับแต่ก็จะเข้ากับศัตรูที่มาจากไหนไม่รู้ครับมาได้ตรงจังหวะที่ผมออกจากโรงรถพอดีเลยและพอจะตอบโต้เขาคืนนั้นเขาก็มีโคโน่แถมจะโยนระเบิดมาด้วยผมเลยต้องหลีกเลี่ยงการปะทะกับเขานะครับเพราะโอกาสที่เราจะรอดนั้นน้อยมากๆและอย่างที่คิดไว้เขาได้ตามผมมาติดๆแต่โชคดีในระหว่างที่ผมปั๊มยานั้นเขาไม่เห็นผมนะครับแต่พอหลังจากนั้นเขาก็โยนระเบิดมาซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าเขารู้ว่าผมอยู่ที่ไหนแต่ดูเหมือนว่าเขาจะโยนแบบสุ่มๆนะครับผมได้ยิงเขาเจ็บมากอยู่พอสมควรแต่ผมนั้นก็ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปชาร์จครับเพราะว่าผมนั้นไม่มี ice wall เลยแถม skill ก็ยัง cooldown อยู่อีกด้วยและผมก็เลยตัดสินใจถอยออกมาดีกว่าไปฟาร์มของให้พร้อมกว่านี้ก่อนนะครับผมเลยเลือกที่จะกลับมาที่โรงงานแต่ผมก็เห็นเหมือนคนนั่งเก็บของอยู่และดูเหมือนว่าเขาจะเลือกเก็บของมากกว่าปั๊มยานะครับเพราะผมนั้นยิงไม่กี่นัดเขาก็ตายเลยครับเหมือนเขาเพิ่งจะยิงกับศัตรูเสร็จหมาดๆโชคดีที่พอผมมาเก็บของแล้วนั้นผมก็เจอเขากับปืนที่ผมถนัดที่สุดนั่นก็คือ เอ ดับเบิลยู ครับและผมก็ได้ฟาร์มถึงสองศพด้วยกันทำให้ตอนนี้จากกระเป๋าหนึ่งที่ผมมีกลายเป็นกระเป๋าสามแล้วครับและผมก็ยังได้ ice wall มาอีกจำนวนหนึ่งด้วยจากนั้นผมก็ได้วิ่งกลับมาที่โพชินกเพื่อที่จะเก็บตาล่าที่ผมยังไม่ได้เก็บเลยเพราะว่าตอนนั้นศัตรูยังเยอะอยู่นะครับและผมก็ได้เกาะซีจากตาล่าแล้วก็จะกลับไปที่โรงงานอีกครั้งครับแต่ว่าผมนั้นก็ไม่เจอเขากับไอ้ก๊อตจีที่ยิงผมตอนนั้นผมได้ใช้ เอ ดับเบิลยู ยิงแล้วก็ตามด้วย ยู เอ็ม พี ครับแต่ว่าเขานั้นก็รอดไปได้และต้องบอกว่าเขาเฉียดตายมาสองรอบจากผมแล้วด้วยตอนแรกผมคิดว่าจะเข้าโรงงานครับแต่ตอนนี้ผมไม่เข้าแล้วผมได้เปลี่ยนใจจะไปขึ้นป้อมแทนและผมนั้นก็ซุ่มอยู่ป้อมสักพักวางแผนไว้ว่าถ้าหากว่าเขาออกมาในที่โล่งผมจะใช้จังหวะนั้นยิงนะครับและในจังหวะนี้เลยครับเขาก็อยู่ในที่โล่งแล้วแต่นัดแรกผมได้ยิงว่าวไปครับส่วนนัดที่สองนั้นโดนเต็มๆและดูเหมือนว่าเขาจะไม่มี ice wall ด้วยเลยทำให้ผมจัดการเขาไม่ได้ครับและหลังจากนั้นผมก็ได้ไปเก็บศพของเขาก็พบว่าเขาเล่น Barrett นะครับผมเลยได้กระสุน snipe เพิ่มมาและใกล้ๆกันผมก็ได้ไปอัพวงอีกด้วยเลยทำให้ตอนนี้เกาะผมกลายเป็นเกาะขาวแล้วนะครับและผมก็จำได้ว่ามันมีที่อัพวงอยู่ที่หนึ่งที่เราเคยลงมาแล้วเจอแต่ผมก็ยังไม่อัพตอนนี้นะครับผมได้เลยไปที่โรงงานไฟฟ้าเพื่อที่จะมาแลกของก่อนนั่นเองและผมก็แลก ice wall เพิ่มมาอีกหกลูกครับแลก scope สี่จากนั้นก็แลกปืนชาร์จใหม่เป็น เอ็ม พี ห้า เอ็กซ์ แล้วก็โชคดีที่นี่มีที่อัพวงด้วยครับผมเลยไม่จำเป็นที่จะกลับไปอัพที่เดิมและพออัพวงเสร็จผมก็ได้วางแผนเข้าวงต่อไปครับผมได้ใช้รถตุ๊กขับเข้าวงเพราะตอนนี้คนก็เหลือไม่เยอะมากน่าจะไม่อันตรายผมได้ขับมาจนถึงโพชินกและโหนสลิงไปแต่ก็มีศัตรูที่ยิงมาจากด้านขวาผมเลยตัดสินใจโดดลงไม่งั้นโดนยิงหลังแน่ๆแต่มันก็ทำให้ผมเสียเลือดมากและทำให้ผมได้รู้ความจริงว่าเขาไม่ได้ยิงผมนะครับแต่เขายิงอีกคนหนึ่งที่อยู่บนเขาผมเลยใช้โอกาสนี้หลังจากปั๊มยาเสร็จตอนที่เขาแอบอยู่หลังต้นไม้นะครับทำการยิงเข้าที่หัวของเขาและส่องดูว่าข้างบนนั้นอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้แค่ไหนผมก็ได้พบว่าเขาอยู่ไกลอยู่พอสมควรนะครับและตอนนี้วงนั้นก็แรงมากๆผมต้องใช้ยาที่มีทั้งหมดสองกล่องปั๊มให้ครบครับแล้วก็ตัดสินใจว่าจะโหนสลิงขึ้นไปเพราะมันคือทางเดียวที่เร็วที่สุดแล้วครับโชคดีที่ผมนั้นยังทันสามารถรอดจากวงได้นะครับและพอเดินผ่านโรงพยาบาลไปผมก็เจอเขากับศัตรูคนหนึ่งที่เหมือนจะนั่งเก็บศพอยู่และเขานั้นก็ไม่ทันตั้งตัวเลยทำให้ผมนั้นจัดการได้ครับและผมนั้นก็รับรู้ถึงความอันตรายของมันดีผมเลยตั้ง ice wall ที่เก็บศพเขาแล้วก็ตั้งไว้ถึงสองด้านอีกด้วยครับเหตุผลที่ผมต้องมาเสียเวลาเก็บศพอยู่ตรงนี้นะครับนั่นเป็นเพราะว่าตอนนี้ผมยังต้องการยาอยู่และตอนนี้วงก็เริ่มบีบผมเลยรีบเข้าวงนะครับแต่สุดท้ายแล้วทางด้านขวาของผมก็มีศัตรูแถมเขายังดันเข้ามาอีกด้วยทำให้ผมต้องรีบเข้าวงแล้วก็หนีเขาด้วยและผมก็ใช้จังหวะที่เขาวิ่งเข้าวงยิงสวนเขากลับไปครับหลังจากนั้นผมก็ได้แปลงร่างเป็นพุ่มไม้แต่ว่าผมไม่รู้ว่าแปลงร่างนอกวงและตอนนี้วงก็บีบทำให้ผมนั้นเจ็บมากๆครับและหลังจากนั้นศัตรูก็ได้โผล่ออกมา แล้วก็เน็ต warp ทำให้ผมแอบโมโหอยู่นิดนึงครับเพราะในจังหวะที่เขาโผล่มานั้นเขาหยุดนิ่งไปสักพักหนึ่งครับและเน็ตก็ warp ไปทางด้านซ้ายจนทำให้ผมนั้นยิงไม่ทันและแรงของเราในตานี้ก็บวกมาถึง สี่สิบแปด นะครับทำให้เราเลื่อนขั้นจากโกตอนนี้แพลตินัมหนึ่งแล้วครับแถมยังได้บัตรคูณ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยซึ่งมันจะทำให้เรานั้นอัพเลเวลได้ไวและตอนนี้เราก็ได้ที่ สิบ ครับจากนั้นผมก็ได้มาอัพเลเวลตัวละครเพราะว่าผมสามารถสะสมชิ้นส่วนได้ครบแล้วอัพจากเลเวลสี่เป็นเลเวลห้านะครับและจะลดอัตราความเสียหายของเกราะลดลงจากเดิม แปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ครับหลังจากนั้นผมก็ได้มารับโทเค็นฮาโลวีนและด้วยความที่ผมไม่ได้เล่นรหัสนี้บ่อยผมเลยเลือกที่จะแลกของก่อนที่จะหมดเวลากิจกรรมนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีแค่ห้าโทเค็นและถ้าหากจะแลกชุดแล้วก็ต้องใช้ถึงสิบโทเค็นครับผมลังเลว่าผมจะแลกเป็นหัวฟักทองดีไหมแต่ผมนั้นก็คิดได้ว่าผมยังไม่มี skin กระเป๋าเลยผมเลยเลือกที่จะแลก skin กระเป๋าครับซึ่งมันก็ถือว่าเท่มากๆสำหรับผมเลยนะครับในตาที่ยี่สิบสี่เราได้เปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นที่แดนชำระบาปบ้างครับและตอนนี้ผมได้ฟาร์มอยู่ที่เซ็นทรัลซึ่งผมนั้นก็ฟาร์มอย่างสบายมากๆครับเพราะว่าต้นเกมนั้นไม่มีใครลงกับผมเลยฟาร์มอยู่สักพักผมได้เหรียญเยอะแล้วครับและตอนนี้ผมก็มีแค่กระเป๋าหนึ่งถ้าผมจะฟาร์มต่อก็ต้องมีกระเป๋าครับผมเลยแวะมาแลกของก่อนแถมตรงจุดแลกของก็ยังมีกล่องให้เปิดอีกด้วยครับและพอเปิดกล่องก็ยังได้หมวกสามเกาะสามโดยที่ผมนั้นไม่ต้องใช้เหรียญแลกเลยครับผมได้ทำการแลกกระเป๋าเป็นอย่างแรกเลยครับแล้วก็แลก ice wall มาอีกหกลูกแต่พอจะไปฟาร์มต่อก็มีศัตรูจากที่ไหนไม่รู้ขี่รถตุ๊กๆมาครับและรถตุ๊กๆนั้นแทบไม่ได้กันอะไรเลยทำให้เขานั้นไม่มีโอกาสได้ตอบโต้ผมเลยครับและผมก็ได้เปิดตาล่าอีกด้วยต้องบอกว่าดีจริงๆครับผมได้ เอ ดับเบิลยู ในตาล่าของผมเองและผมก็ได้ลุยฟาร์มต่อที่เซ็นทรัลครับเพราะว่าผมนั้นเพิ่งฟาร์มไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองแต่ในระหว่างที่ผมฟาร์มอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างซึ่งน่าจะเป็นเสียงของศัตรูที่อยู่บริเวณใกล้ๆบ้านหลังนี้เลยทำให้ผมนั้นตัดสินใจถอยตั้งหลักก่อนและผมก็เด้งยางขึ้นไปข้างบนหลังคานะครับจากนั้นศัตรูก็โผล่ออกมาผมได้ใช้ เอ ดับเบิลยู ยิงเข้าไปและตามด้วย เอ็ม พี ห้า จนผมสามารถจัดการศัตรูได้เพียงรวดเดียวครับเก็บของเสร็จผมก็ได้เด้งยางขึ้นมาฟาร์มต่อ แล้วผมก็เจอเขากับที่อัพวง ผมเลยทำการอัพวงให้เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ได้โหนสลิงเข้าไปในบาซิเลีย วิ่งเข้ามาในบาซิเลียสักพักครับ ผมก็ได้มาเจอเขากับรถ ผมเลยได้ใช้มันเป็นยานพาหนะ พาผมไปยังเป้าหมายที่ผมจะอยู่นะครับ และเป้าหมายต่อไปที่ผมจะอยู่นั้นก็คือกลางวงเลย เป็นจุดกึ่งกลางของวงที่มันพอจะมีบ้านอยู่ แต่ว่าผมนั้นก็ซนมากๆ เห็น ice wall เป็นไม่ได้ครับ ต้องวิ่งไปเก็บ แต่ก็มีคนอยู่หลัง airdrop ครับผมสามารถยิง เอ ดับเบิลยู โดนเขาหนึ่งนัด แต่ก็ต้องรีบตั้ง ice wall ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็รู้ตัวเองดีว่าผมนั้นอยู่ที่โล่งมากๆ ผมได้ยิงต่อสู้ประชันหน้ากับเขาอยู่สักพัก ผมก็รู้สึกว่า เอ ดับเบิลยู ของผมนั้นยิงเข้าเบามากๆ สงสัยเขาจะมีเกราะสี่นะครับ แถมเขาก็ยังจะดันมาหาผมอีกด้วย ผมเลยรีบเจาะ ice wall เขาเพื่อให้เขาถอยกลับไป ซึ่งมันก็ได้ผลครับ ผมได้ยิงยื้อกับเขาอยู่นานมากๆ จนเขาเจ็บและถอยไปครับ บอกเลยว่าเขาเกือบจะไม่รอด ผมเลยตัดสินใจที่จะรีบดันเข้าไปหาเขาครับ แต่ว่าในที่สุดก็มีศัตรูโผล่มาจากทางด้านหลังจนได้เพราะผมนั้นเปิดตำแหน่งนานเกินไปและอยู่ที่โล่งมากๆ แถมเขานั้นยังโยนระเบิดใส่ผมอีกด้วย ระแวงข้างหลังก็ระแวงครับ ระเบิดก็ระแวง ice wall ก็ตั้งยากเพราะว่าเราอยู่ตรงเนินพอดีครับ มันเลยทำให้สุดท้ายผมโดนระเบิดตาย แล้วก็แอบโทษตัวเองอยู่เหมือนกัน ว่าทำไมไม่รีบแคมป์ที่บ้านครับ ผมปล่อยให้ตัวเองนั้นยิงกับศัตรูอยู่นานมากๆ มันเลยทำให้ตานี้ผมพลาดไป และแต้มของเราก็บวกมาแค่ ยี่สิบเก้า นะครับ และเราได้อันดับที่ สิบสาม มาต่อกันในตาที่ ยี่สิบห้า นะครับ ในตานี้ผมได้ขี่บอร์ดตามชายคนหนึ่ง ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้จุดหมายของเขาเหมือนกันครับ ผมคิดว่าเขาจะลงไปที่บ้านหรือว่าพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง และผมก็จะรีบเก็บปืนยิงเขาประมาณนะครับ แถมผมนั้นยังลงช้ากว่าเขาอีกด้วยนะครับ แต่ผมก็ยังเลือกที่จะเกาะติดเข้าไป แถมเขานั้นยังลงในพื้นที่ที่ไม่มีบ้านเยอะอีกด้วย ตอนแรกนะครับผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผมก็ยังร่อนล่มตามเข้าไปอยู่เรียกได้ว่าโรคจิตคนหนึ่งเลยแล้วกันจนในที่สุดในนาฬิกานั้นตำแหน่งของเขาก็อยู่ไม่ไกลจากผมมากนะครับแต่ก็ยังเป็นที่โล่งอยู่ดีหรือว่าเขานั้นอาจจะเลือกที่จะวิ่งหนีผมก็ได้แต่พอผมหันไปเจอครับก็พบว่าเขาเปิดแผนที่เสบียงซะงั้นผมเลยรีบวิ่งเข้าบ้านเพื่อฟาร์มปืนด่วนเลยครับก่อนที่เขานั้นจะมาไล่ยิงผมอีกไม่นานครับผมฟาร์มปืนได้ไม่กี่กระบอกแถมยังไม่มีปืนชาร์จอีกด้วยและเขานั้นก็ได้มาดักรอผมแล้วครับแต่ด้วยความที่เขานั้นนั่งอยู่และแอบอยู่ใต้เนินอีกด้วยเลยทำให้ผมนั้นโดนยิงตายแบบง่ายๆครับซึ่งช็อตนี้ผมรู้สึก fail มากๆและผมก็เตือนตัวเองไว้เลยครับว่าคราวหน้าคราวหลังนั้นผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแน่นอนและแน่นอนว่า rank เราลดครับและก็ลบถึงยี่สิบห้าอีกด้วยและอันดับที่เราได้นั่นคือสี่สิบหกครับและในตาที่ยี่สิบหกนั้นผมได้มาลงที่ Peak นะครับผมได้ฟาร์มจนพอที่จะมีของแล้วแต่ไม่มีเกราะเลยนะครับแต่ตอนแรกนั้นผมจะไปฟาร์มต่อที่โรงพยาบาลพีคแต่โชคดีที่ผมเจอเข้ากับคนซะก่อนเลยทำให้ผมที่ยังไม่มีเกราะตัดสินใจที่จะไม่ไปนะครับผมได้ใช้เวลาเล็งอยู่สักพักแต่เขานั้นก็รู้ตัวครับทำให้ผมนั้นต้องรีบหาที่หลบและโชคร้ายที่ผมนั้นไม่มียาด้วยครับผมเลยทำการตอบโต้เข้าไปและทางเดียวที่ผมจะรอดนั้นคือวิ่งหนีก่อนเพราะถ้าหากเราไม่รีบหายาหรือว่าหาที่หลบแล้วก็เราจะต้องตกเป็นเป้านิ่งแน่ๆครับผมได้วิ่งเข้ามาฟาร์มที่พีคอยู่บริเวณบ้านฟาร์มนะครับแต่ตอนนี้ผมนั้นก็ยังไม่เจอยาและในจังหวะนั้นเองตอนที่ผมขึ้นบ้านไปก็ได้เจอเข้ากับผู้เล่นที่มาแอบอยู่โดยที่เขานั้นก็ไม่มีปืนตอบโต้ผมครับผมเลยได้โอกาสเปิดตาล่าแล้วก็ได้ยามาสองกล่องมันเพียงพอที่ทำให้ผมนั้นเลือดเต็มและรู้สึกปลอดภัยขึ้นครับและหลังจากนั้นไม่นานผมได้ฟาร์มต่อที่พีคเสร็จผมก็ได้ลงมาฟาร์มต่อที่ด้านล่างพีคแล้วก็ฟาร์มมาเรื่อยๆจนถึงบริเวณโคตตัวผมก็ได้เจอเข้ากับกล่องศพสองกล่องและมันก็พอมีของอยู่บ้างหลังจากนั้นผมก็ได้ไปแลกของที่ตู้แต่ก็ดูเหมือนว่าเหรียญผมนั้นจะไม่พอผมเลยตัดสินใจที่จะไม่แลกดีกว่าและผมนั้นก็ยังฟาร์มแล้วฟาร์มอีกครับฟาร์มมาจนถึงบริเวณเคาน์ตันใกล้ๆกับสนามแข่งรถเพราะหลังจากที่ผ่านตาที่ยี่สิบห้ามาผมก็อยาก save ชีวิตตัวเองมากขึ้นเลยเลือกที่จะไม่เล่นนอกวงหน่อยนะครับและผมก็ฟาร์มต่อมาจนถึงสนามแข่งและผมนั้นก็อยู่นอกหมอกแล้วครับแต่วงนั้นก็ยังไม่แรงมากผมเลยตัดสินใจว่าจะฟาร์มที่นี่แล้วค่อยเข้าวงต่อแต่ทันใดนั้นเองผมก็เจอสายนอกหมอกเหมือนกันผมได้ใช้ วี เอส ยิงเข้าไปหลายนัดจนทำให้เขานั้นติดพิษและถึงแม้ว่าเขาจะตั้ง ice wall เขาก็ไม่รอดนะครับด้วยทั้งพิษและวงด้วยหลังจากนั้นผมก็ได้วางแผนเข้าวงวางแผนไว้ว่าจะอยู่กับขอบวงหน่อยและก่อนที่จะเข้าวงผมก็ได้มาแลก ice wall เพิ่มแต่เหรียญผมนั้นก็ไม่เยอะเลยแลกได้แค่สามลูกนะครับโชคดีที่บริเวณสนามแข่งรถนั้นพอจะมีรถให้เราขับเข้าวงนะครับผมได้ขับมาจนถึงเป้าหมายที่คิดไว้แต่ก็ต้องเลี้ยวกลับก่อนเพราะว่าข้างหลังผมนั้นมี airdrop และโชคดีครับผมได้เกาะสี่แต่ในตอนที่ผมจะไปแล้วนั้นก็มีมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านมาแต่เขานั้นก็มี skill ของมิชานะครับมันเลยทำให้การช่วยเล็งของเรานั้นไม่เกิดผลตอนที่เขาขับรถและตอนนี้ผมต้องเปลี่ยนแผนเพราะว่าผมนั้นเข้ามาวงช้าจนเกินไปทำให้แผนที่วางไว้ตอนแรกว่าจะอยู่บริเวณขอบวงก็ได้เข้ามาอยู่ในวงแทนนะครับและผมก็ได้นั่งแคมป์รอวงอยู่สักพักก็มีคนแปลกหน้าจากที่ไหนไม่รู้ย่องมาผมเลยยิงวีเอสเข้าไปหลายนัดอยู่เหมือนกันครับและเขาก็วิ่งหนีไปแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารอดได้ยังไงและทางด้านซ้ายมือก็มีคนเริ่มเข้าวงมาครับผมได้ลุกขึ้นยิงจากที่หลบแต่ผมไม่สามารถลุกได้นานครับเพราะเดี๋ยวไม่งั้นต้องตกเป็นเป้านิ่งแน่ๆแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านมาครับเหมือนจะเป็นคันเดียวกันที่ผมเจอและเขานั้นก็เข้าวงมาได้ตอนนี้วงเริ่มบีบผมเลยได้เข้ามาในวงก่อนแต่ว่าก็มีคนนั้นยิงกันอยู่นอกวงผมเลยอยากจะไปดักวงสักหน่อยและดูเหมือนว่าเขานั้นจะยิงกันเสร็จแล้วด้วยครับยิงไปหลายนัดอยู่เหมือนกันแต่เขานั้นก็ยังรอดอยู่ได้และก็รีบวิ่งหนีผมไป ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันกับที่เราเจอหรือเปล่านะครับดูเหมือนว่าเขานั้นจะอยู่ด้านล่างแล้วก็ยิงคนในวงอยู่ด้วยผมเลยเลือกที่จะดักรอเพราะว่าผมนั้นได้เปรียบจนในที่สุดนั้นเขาก็ต้องเข้าวงเขาได้เด้งยางขึ้นมานะครับแถมก็ยังเด้งไปโดนวงอีกด้วยทำให้เขานั้นทั้งโดนวงบีบและโดนผมยิงและตอนนี้นั้นผมก็ต้องเข้าวงเหมือนกันผมเลยใช้รถที่ผมขับมาจอดบริเวณใกล้ๆครับขับเข้าวงไปแล้วก็เลือกที่ไปอยู่บ้าน L นะครับเพราะมันเป็นบ้านไม่กี่หลังที่จะพออยู่ได้และบริเวณใกล้ๆนั้นก็จะมี ice wall อีกด้วยแล้วก็มีศัตรูนั้นโผล่มาหนึ่งคนครับแล้วก็โยนระเบิดเข้าไปในบ้านอีกหลังหนึ่งแต่ว่าผมนั้นก็ใช้โอกาสนี้ทั้งยิงทั้งโยนระเบิดใส่นะครับพอดูเหมือนว่าจะมีศัตรูอีกคนหนึ่งที่เขาสนใจและเขานั้นก็รับรู้ถึงความอันตรายเขาเลยรีบวิ่งหนีไปและก็มีมอเตอร์ไซค์นั้นเข้ามาจอดที่บ้านหลังเดียวกันกับผมครับแต่ดูเหมือนว่าเขานั้นจะไม่กล้าขึ้นมาและมาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังเดียวกันแค่นั้นและศัตรูที่อยู่บ้านอีกหลังก็กระโดดลงมาจากบ้านทำให้เขานั้นเสียจังหวะเพราะว่าผมนั้นเห็นพอดีผมเลยใช้โอกาสนี้จัดการเขาไปได้แต่แล้วบริเวณข้างล่างนั้นก็โยนระเบิดขึ้นมารัวๆโชคดีที่ผมนั้นพอจะตั้ง ice wall ได้ทันแต่แล้วก็มีศัตรูอีกคนหนึ่งที่ยิงมาทำให้ผมนั้นไม่รอดจริงๆครับและผู้หญิงที่ยิงผมนั้นก็เป็นผู้หญิงคนเดียวกันที่หนีผมไปในตอนแรกอีกด้วยแดงบวกห้าสิบห้าแต้มนะครับและได้อันดับที่สี่มาต่อกันในตาที่ยี่สิบเจ็ดครับในตานี้ผมได้เลือกลงพีคแล้วก็มีคนนั้นลงบริเวณใกล้ๆผมอีกด้วยตอนแรกผมก็ยังไม่มั่นใจว่าเขาจะแคมป์ป้ายโฆษณาหรือเปล่าผมเลยได้รีบฟาร์มปืนและออกไปส่องดูก็พบว่าเขานั้นเหมือนจะลงมาฟาร์มในที่โล่งมันทำให้ผมนั้นจัดการเขาได้อย่างง่ายดายแต่ในขณะที่ผมนั้นจะเข้าไปเก็บศพผมก็ได้เจอเขากับศัตรูอีกคนซึ่งเหมือนจะได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้ครับและนอกจากนั้นก็ยังมีคนอยู่บนบ้านฟาร์มอีกด้วยมันเลยทำให้ตอนนี้มีศัตรูอยู่ข้างหน้าผมสองคนผมเลยเลือกที่จะแปลงร่างและเข้าไปเก็บศพแทนและผมต้องเสี่ยงเพราะว่ามันคือตาล่างผมนั่นเองนะครับและโชคดีที่ไม่มีใครสนใจผมเลยเพราะถ้าหากว่าผมพลาดโดนยิงแล้วก็ผมคงไม่มี ice wall ตั้งกันตัวเองแน่ๆครับหลังจากที่ผมนั้นฟาร์มเสร็จผมก็ได้มาซุ่มรอดูอยู่สักพักเพราะว่าผมนั้นยังไม่แน่ใจว่าผมนั้นจะเข้าไปฟาร์มได้หรือเปล่าแต่มันก็ไม่มีวี่แววของใครเลยผมเลยตัดสินใจที่จะไม่เข้าไปแล้วคอยดูอยู่ห่างๆดีกว่านะครับเพราะว่าผมนั้นก็ยังไม่มั่นใจเลยจะออกมาฟาร์มขอบขอบพีคสักหน่อยแต่ก็เจอเขากับศัตรูที่อยู่บนบ้าน L ผมนั้นยิงไม่โดนครับเลยใช้โอกาสนี้หาที่หลบรีบวิ่งเข้าบ้านและเขานั้นก็รู้ตัวรีบวิ่งหนีผมไปด้วยทำให้เขานั้นเปิดช่องว่างและเขาไม่สามารถตอบโต้ผมได้นะครับและผมก็ได้มาแคมป์สังเกตการอยู่บ้าน L สักพักจนมั่นใจว่าบริเวณในพีคนั้นน่าจะไม่มีใครแล้วผมเลยได้ตัดสินใจเข้าไปฟาร์มนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าของนั้นจะโดนฟาร์มไปหมดและไม่เหลืออะไรให้ฟาร์มเลยครับและในขณะที่ผมนั้นเดินออกมาบริเวณระเบียงผมก็ได้เจอเข้ากับคนที่บริเวณด้านหน้าของผมผมเลยแอบซุ่มรอดูเพื่อหาจังหวะยิงแต่ว่าผมนั้นก็พลาดยิงช้าไปนะครับและแถมเขายังรู้ตัวอีกด้วยมันทำให้ผมนั้นต้องรีบย้ายบ้านอยู่เพราะกลัวว่าเขาจะมาชาร์จนั่นเองนะครับผมได้ขึ้นมาที่บ้านฟาร์มแต่ก็เห็นกล่องศพสองกล่องผมเลยนั่งเก็บกล่องศพแต่ก็มีศัตรูนั้นโผล่ออกมาเหมือนเขาจะดักรอผมอยู่แล้วครับแต่โชคดีที่เขานั้นยิงไม่ค่อยแม่นผมเลยสามารถจัดการเขาได้และในระหว่างที่ผมกำลังเก็บศพอยู่นั้นก็มีเสียงจากใต้บ้านมาอีกคนหนึ่งครับซึ่งดูเหมือนว่าจะซ้อนกันในทันทีผมเลยถือระเบิดน้ำแข็งรอจนเขานั้นขึ้นมาแต่ผมนั้นก็โยนช้าไปหน่อยทำให้ damage นั้นไม่โดนเขาเลยจนผมกับเขานั้นได้ปะทะกันและผมก็ต้องงัดกันกับเขาจนชนะนะครับหลังจากนั้นผมได้ไปแลกของที่บริเวณใกล้ๆพีคซึ่งผมนั้นได้แลกไปเกาะสามนะครับได้แลกที่ซ่อมเกาะสองอัน เอ็ม พี ห้า เอ็กซ์ แต่ผมนั้นไม่ได้แลก ice wall เพราะกระเป๋าเต็มครับและผมก็ได้ขึ้นไปฟาร์มบนหอคอยก็ได้เห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์นั้นกำลังขี่มา ยังโชคดีที่ผมอยู่บนหอคอยเลยทำให้เขาไม่สามารถลงชาร์จผมได้และเขาก็ขับรถไปต่อครับผมที่พยายามไล่ยิงหลังจนในที่สุดนั้นเขาก็ลงจากรถและเขาก็ยิงสวนกลับมานะครับและผมนั้นก็เจ็บมากๆจนเกือบที่จะไม่รอดโชคดีที่ยังตั้ง ice wall ทันและเขานั้นก็ขี่รถวนมาที่หอคอยแล้วเขาก็ขี่ผ่านไปครับจากนั้นผมก็ยิงหลังอีกทีจนพอตอนที่ผมนั้นลงมาจากหอคอยเขาก็ได้ยิงสวนมานะครับผมได้ลงมาปั๊มยาข้างล่างและแลก ice wall และเขานั้นก็ขับรถมาจอดทำการชาร์จผมโดยที่ผมไม่ทันตั้งตัวผมคิดว่าเขาน่าจะหงุดหงิดที่ผมนั้นไปยิงรถเขานะครับโชคดีที่ rank เรายังบวกยี่สิบหกแต้มและเราก็ได้อันดับที่สิบเก้านะครับพอผมไปส่องตัวเขาอีกทีผมก็พบความจริงที่ว่าเขานั้นอยู่ rank แดงสามดาวแต้ม ห้าพันแปดร้อย แถมยังเคยขึ้น Grand แล้วด้วยครับไม่รู้ว่าเกมนั้นสุ่มให้ผมเจอเขากับอะไรเพราะว่าผมนั้นก็ยังอยู่ที่ rank Plat ในตาที่ยี่สิบแปดตอนนี้คนเหลืออยู่สามสิบเจ็ดคนนะครับและผมนั้นก็ได้ฟาร์มอยู่บริเวณทุ่งหญ้าซึ่งบริเวณทุ่งหญ้านั้นจะแบ่งเป็นสองเมืองนะครับจะมีเมืองเล็กบ้านไม่กี่หลังกับเมืองใหญ่ซึ่งผมได้ฟาร์มบริเวณเมืองเล็กแล้วครับและก็ได้วิ่งมาฟาร์มต่อที่บริเวณเมืองใหญ่โชคดีที่ผมนั้นเจอเข้ากับกระเป๋าสองเพราะผมนั้นจะต้องใช้ฟาร์มในเมืองนี้อีกเยอะครับพอฟาร์มไปได้สักพักผมก็ได้มาที่ตู้แลกของทำการแลกเป็นกระเป๋าสามเพื่อให้ผมนั้นฟาร์มได้เยอะขึ้นอีกและผมนั้นก็กำลังจะออกจากบ้านหลังนี้ครับแต่ว่าผมนั้นได้ยินเสียงของคนผมเลยได้นั่งแอบรอเผื่อว่าเขานั้นจะเข้ามาในบ้านหลังนี้จนในที่สุดผมก็ได้ยินเสียงเขาเข้ามาใกล้และเขานั้นก็กระโดดเข้ามาในบ้านครับผมได้ใช้โอกาสนี้ยิงเข้าจากทางด้านหลังและเขานั้นก็วิ่งหนีไปแต่ว่าผมตามไปได้ทันนะครับและผมนั้นก็ได้ขับรถไปต่อจนถึงบราซิเลียเพื่อที่จะฟาร์มของอีกนั่นเองนะครับและในจังหวะที่ผมได้ขี่ออกจากเมืองนี้ผมก็เจอเข้าคนที่อยู่ในบ้านหลังหนึ่งครับซึ่งเขานั้นก็เหมือนจะรู้ว่าผมนั้นเห็นตัวเขาอีกด้วยมันเลยทำให้เขานั้นตอบโต้ผมแต่ผมนั้นก็ยิงเขาโดนนัดหนึ่งซึ่งตอนนี้ผมใช้เป็นคาด้วยนะครับผมได้ขี่รถดูรอบๆบ้านของเขาจนผมนั้นก็เจอเขากับเขาจนได้และผมก็ยิงเขาโดนอีกนัดหนึ่งนะครับและเขาก็ได้หลบอยู่หลังกองไม้ผมที่ทำการยิงอยู่นั้นก็ได้โดนไปยิงตัวข้างหลังนะครับซึ่งเป็นศัตรูอีกคนนึงที่มาจากไหนไม่รู้ผมได้ยิงถังเพื่อว่าจะทำ damage กับเขาบ้างนอกจากนั้นยังไม่พอผมได้ทำการโยนระเบิดน้ำแข็งไปแต่ก็พบว่าเขานั้นกลายเป็นกล่องศพไปแล้วครับผมคิดว่าน่าจะเป็นศัตรูที่อยู่หลัง ice wall เป็นคนยิงนะครับและผมนั้นก็ได้ตั้ง ice wall เพื่อเก็บศพและเราก็ได้กระสุนกับ ice wall เพิ่มครับจากนั้นผมก็ได้ขับรถขึ้นมาบนเขาและเจอเข้ากับศัตรูที่เหมือนจะตั้ง ice wall สู้กับใครอยู่ผมก็ได้ชนเขาเต็มแรงครับและศัตรูอีกคนนั้นก็อยู่หลัง airdrop ทำให้ผมนั้นต้องขี่รถเลยมาก่อนและจอดหาที่กำบังยิงเขาอีกทีครับผมยิงคาโดนเขาหนึ่งนัดและเขานั้นก็ถอยกลับไปจากนั้นผมได้ตัดสินใจวิ่งเข้าชาร์จแต่ผมก็โดนศัตรูที่อยู่เขาอีกฝั่งนึงโผล่มายิงนะครับและในจังหวะนี้ผมวิ่งเข้าไปแล้วผมสับสนว่าศัตรูที่อยู่บนเขานั้นวิ่งลงมาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตัวเดียวกันที่ผมยิงตรง airdrop และผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่อยู่เขาแน่ๆครับเหมือนเขาน่าจะเข้าวงอะไรประมาณนั้นผมเลยไม่ได้สนใจฝั่งขวาเลยและก็ต้องบอกว่าผมนั้นคิดผิดครับเพราะว่าฝั่งขวานั้นยังอยู่และเขาก็ยังไม่ลงจากเขาเลยมันเลยทำให้ช็อตนี้นั้นผมพลาดไปแต่ rank นั้นก็บวกมาถึงห้าสิบห้าแล้วเราก็เลื่อนขั้นจากแพลตินัมหนึ่งไปแพลตินัมสองแล้วนะครับพร้อมทั้งได้ของรางวัลเป็นกองไฟบัตรโกโรยอสองใบและโทเค็น rank สองร้อยโทเค็นนะครับส่วนอันดับเราได้อันดับที่สิบและเรานั้นก็ up level เป็นยี่สิบเจ็ดครับได้ของรางวัลเป็นกางเกงเจ็ดวันตัดมาในกลางเกมของตาที่ยี่สิบเก้าตอนนี้ผมนั้นได้เจอเข้ากับศัตรูที่บริเวณบาซิเลียนะครับผมได้แปลงร่างเป็นพุ่มไม้ และใช้โอกาสนี้ปั๊มยาและดูเหมือนว่าเขาน่าจะโยนระเบิดใส่ผมผมเลยรีบวิ่งไปหาเขาเพื่อหลีกเลี่ยงจะระเบิดแล้วก็รีบเข้าชาร์จนะครับและดูเหมือนว่าเขาน่าจะยังไม่ทันตั้งตัวแต่เขาก็ตั้ง ice wall ได้ทันครับหลังจากนั้นผมก็ได้วิ่งตามมาติดๆและจัดการเขาไปได้และก็ดูเหมือนว่าเขาน่าจะไม่มีของจำเป็นที่ผมจะต้องเก็บนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้ขับรถวนๆอยู่ที่บราซิเลียเพื่อที่จะรอวงด้วยแล้วก็หาคนไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้นั่นคนเหลือสิบสามคนมันทำให้ผมนั้นต้องขี่รถตามหาแบบนี้นะครับและผมก็เจอเขากับศัตรูจนได้ในตอนแรกผมเกือบจะชนเขาได้ครับแต่ว่ารถผมที่ลงเขานั้นมันก็เสียหลักและในขณะที่ผมกำลังปะทะกับเขาอยู่นั้นก็มีศัตรูจากขวามือยิงมาครับผมตั้ง ice wall ได้ทันแต่ก็เสียเลือดไปมากอยู่เหมือนกันและตอนนี้ผมอยู่ในที่โล่งแล้วผมไม่รู้ว่าจะมีใครมายิงผมอีกไหมผมเลยตัดสินใจที่จะไปสู้เขาและขี่รถหนีออกมาครับขี่ไม่เรื่อยจนมาจอดแถวๆที่ตั้งแคมป์ซึ่งบริเวณนี้มีตู้แลกของผมเลยทำการแลกโดรนมาสี่ลำแล้วก็แลก ice wall มาสามลูกครับซึ่งคนน้อยๆแบบนี้และวงกว้างๆเราน่าจะใช้โดรนได้คุ้มค่าครับผมได้แคมป์อยู่บ้านตู้แลกอยู่สักพักจนมีคนนั้นวิ่งเข้ามาแคมป์ในบ้านเดียวกันกับผมแต่ว่าผมนั้นก็ไม่สามารถจัดการเขาได้เพราะว่าเขานั้นรู้ตัวและวิ่งหนีได้ทันพร้อมกับตั้ง ice wall ด้วยครับและผมก็ได้แปลงร่างเป็นพุ่มไม้เดินออกไปทำการเข้าจากด้านหลังเขาและเขาก็ไม่สามารถตั้ง ice wall บังได้เพราะว่ามันติดรถที่ผมจอดไว้นั่นเองครับแล้วก็มีคนนั้นยิงมาบริเวณที่ผมอยู่เขานั้นดูเหมือนว่ากำลังจะเข้าวงและผมก็ได้ยิงสวนกลับไปผมคิดว่าผมจะไม่รอเขาเข้าวงนะครับผมเลยทำการรีบเจาะ ice wall แต่มันก็เจาะช้ามากๆสงสัยปืนนี้คงไม่เหมาะกับการเจาะ ice wall มากๆครับเพราะว่าต้องใช้เวลาเจาะนานอยู่พอสมควรแล้วกว่าผมจะเจาะได้นั้นศัตรูก็ตั้ง ice wall เพิ่มเลยครับผมเลยตัดสินใจที่จะไม่เจาะดีกว่าเพราะไม่งั้นลูกกระสุนละหมดแน่ๆครับหลังจากนั้นวงก็เริ่มบีบผมเลยตัดสินใจขับรถเข้าวงแต่เขานั้นก็ยิงรถของผมนะครับทำให้ผมได้คิดว่าเขาน่าจะเปิดช่องว่างเลยได้ยิงสวนกลับไปแล้วก็พอที่จะทำให้เขาบาดเจ็บได้อยู่เหมือนกันแต่ผมคิดว่าตอนนี้ผมต้องรีบเข้าวงแล้วและผมเลือกที่จะไม่ใช้ยานพาหนะนะครับเลือกที่จะวิ่งเพราะศัตรูนั้นอาจจะรู้ตัวก็ได้ครับจากนั้นผมก็ได้เห็นศัตรูนั้นวิ่งอยู่ข้างหน้าของผมแต่ดูเหมือนว่าเขานั้นจะไม่สนใจผมเลยแล้วก็โฟกัสที่ศัตรูตัวอื่นทำให้ผมได้ยิงเขาได้ง่ายๆเลยครับพร้อมทั้งศพของเขานั้นก็ยังมี ice wall เยอะมากๆและก็ยังมีปืนโปรดของผมด้วยและผมก็ได้รีบเข้าวงเพราะวงนั้นเริ่มบีบอีกครั้งแล้วครับและในจังหวะนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนนั้นยิงอยู่ใต้เนินเขาผมก็เลยได้สังเกตเห็นว่ามีคนนั้นอยู่บนป้อมด้วยครับพร้อมทั้งตอนนี้เขาไม่สามารถลงจากป้อมได้เพราะดูเหมือนว่าจะโดนดักวงอยู่ผมเลยได้ใช้โอกาสนี้จัดการเขาแล้วก็ใช้เวลานั่งแคมป์อยู่บนเขาสักพักครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้ตำแหน่งของศัตรูเลยแต่ในจังหวะนี้ก็ดูเหมือนว่าด้านซ้ายนั้นน่าจะมีคนเพราะมี ice wall ตั้งอยู่และผมนั้นก็ได้มาตั้ง ice wall อยู่กลางวงพร้อมทั้งใช้งานโดรนด้วยนะครับได้สู้อยู่กับศัตรูด้านซ้ายมือผมสามารถยิงกับเขาได้นะครับแต่เราทั้งสองนั้นก็ไม่กล้าที่จะวัดกันตัวต่อตัวเพราะว่ายังมีศัตรูอีกคนหนึ่งที่ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับแล้วผมก็ได้ตัดสินใจเข้ามาในกลางวงอีกครับทำการตั้ง ice wall บังไว้และผมก็ได้เจอศัตรูอีกคนทางด้านขวาครับผมได้โยนระเบิดไปทักทายศัตรูทางด้านซ้ายแต่ทางด้านขวานั้นก็อยากจะทักทายผมเหมือนกันผมที่ไม่รู้ว่าจะหลบยังไงดีก็ได้ตั้ง ice wall ล้อมตัวเองไว้ครับและดูเหมือนว่าทั้งสองคนนั้นจะโถมระเบิดไปที่ผมคนเดียวเพราะว่าผมนั้นยึดวงเขาไว้อยู่จนทำให้ผมตอนนี้นั้นก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดยังไงเสีย ice wall ไปเยอะอยู่เหมือนกันและผมนั้นก็ได้ทำการเจาะช่องว่างเพื่อที่จะตอบโต้พวกเขาได้นะครับผมได้โยนระเบิดตอบโต้ไปทางด้านซ้ายและด้านขวาแต่ก่อนที่ระเบิดนั้นจะระเบิดผมก็โดนศัตรูยิงตายซะก่อนครับดูเหมือนว่าผมจะพลาดเพราะใจร้อนไปแต่ว่าแดงนั้นก็บวกมาถึงห้าสิบห้าแต้มครับส่วนเราก็ได้อันดับที่สามนะครับแล้วมาต่อกันในตาสุดท้ายตาที่สามสิบนะครับในตาสุดท้ายนั้นผมลืมสุ่มทีมนะครับเพราะว่าปกติแล้วนั้นเราจะสุ่มทีมทุกๆสิบตาครับและตอนนี้ผมก็ได้วิ่งลงมาที่โรงพยาบาลแต่ผมก็เจอเข้ากับคนผมเลยหาที่หลบซะก่อนและศัตรูที่เราเจอนั้นก็วิ่งเข้าบ้านไปครับแต่ผมก็ใช้จังหวะนี้ยิงหลังเขาทันทำให้เขาได้เจ็บหนักอยู่เหมือนกัน หลังจากนั้นผมก็ได้วิ่งตามเข้าไปครับเขากับผมนั้นพยายามยิงกันอยู่สักพัก และเขาก็สามารถยิงผมจนเจ็บหนักได้ครับ แต่ว่าอย่างดีที่เขานั้นไม่กล้าที่จะวิ่งเข้ามาชาร์จ ผมเลยได้ใช้โอกาสนี้ปั๊มยา และผมนั้นก็ได้ทำการโยนระเบิดไป เพื่อเปิดทางให้กับผมนั้นวิ่งไปชาร์จเขานะครับ และผมก็ใช้จังหวะที่ผมวิ่งไปชิดตัวเขาทำการแปลงร่างไปพุ่มไม้ จนเขานั้นก็ยิงไม่โดน และทำให้ผมจัดการเขาไปได้หลังจากนั้นผมก็ได้มาฟาร์มที่ Peak ต่อ ซึ่งตอนนี้นั้นผมก็มีแค่กระเป๋า สอง และหมวก หนึ่ง แต่ยังดีหน่อยที่พอมีเกราะ สาม ครับ หลังจากฟาร์มเสร็จผมก็ได้วิ่งลงมาแลกของ และอย่างแรกที่ผมแลกนั่นก็คือกระเป๋านะครับ พร้อมทั้ง ice wall อีก สาม ลูก และในตอนแรกนั้นผมคิดว่าจะไปฟาร์มที่เคปทาวน์แต่ผมคิดว่าน่าจะมีคนไปแล้วครับ พร้อมทั้งตอนนี้คนยังเหลือเยอะอีกด้วย แถมระยะทางมันก็ยังไกลอีกด้วย ผมเลยตัดสินใจที่จะไม่ไป แล้วก็ฟาร์มที่คนตัวแทน แต่ว่าบริเวณบนเขาที่ผมวิ่งลงมานั้น ก็มีคนยิงกันครับทำให้ผมนั้นต้องวิ่งขึ้นไปแจมสักหน่อย หลังจากที่ผมวิ่งขึ้นไปดูก็พบว่าศัตรูนั้นได้แอบอยู่หลังต้นไม้ พร้อมทั้งมีรถมอเตอร์ไซค์ขี่มา ซึ่งก่อนที่เขาจะชน ผมก็สามารถยิงศัตรูตายก่อน และคนที่ขับรถก็มี skill ด้วยทำให้การช่วยเล็งนั้นไม่มีผล แต่ผมนั้นก็แม่นพอครับ เพราะว่าผมนั้นเล่น snipe บ่อย และมันก็ต้องเล็งเองตลอดครับ แต่ในที่สุดเขาก็ขี่มาระยะประชิดทำการชนผมจนเสียจังหวะ หลังจากนั้นเขาก็ warp ลงจากรถ แต่ว่าผมนั้นก็พยายามเต็มที่ทั้งแปลงร่างครับแต่ว่าก็ไม่รอดอยู่ดี แถมเลือดเขานั้นก็แทบไม่ลดอีกด้วย เพราะว่าผมจำได้ว่าผมยิงเขาไปเกินร้อยแน่นอนครับ และในตานี้เราก็บวกมาแค่ สิบเอ็ด นะครับ และได้อันดับที่ ยี่สิบห้า และเป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แพลตินัมสองแล้ว เส้นทางยังเหลืออีกไกล และใน หนึ่งร้อย ตานั้นผมต้องมุ่งหน้าไป Heroic ให้ได้ และใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ